คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สั้น
ค่ะ
เฮ็ดเก้าสั้น
ตั้งธาตุ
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 เป็นหมดทุกอย่าง
ต่อชะตาเป็นหมด
ว่ามันตั้งกาฬสินธุ์เพิ่นสิมา
โอ้ คันเฮ็ดอันนี้นี่ คือคันผู้ใดอยู่ไกลมาบ่ได้ก็ส่งรายชื่อมาเฮ็ดได้
พวกแม่เป็นผู้เฮ็ดบาด พวกแม่เป็นผู้แต่ง
เคียง ส่งรายชื่อมา เงินคำแล้วแต่ศรัทธา
เป็นผู้เฮ็ดโฮง
สิมาใส่ปากนาค
เฮ็ดเก้าสั้นผู้พ่อนั่นล่ะ
เพิ่นสิเฮ็ดนาคพร้อม
ค่ะ
แต่งแก้เสียเคราะห์ รับโชค
รับโชค
ตั้งธาตุ
ตั้ง
ตั้งธาตุ
ไผอยากดีก็เอาเจ้าโตมาอาบน้ำพร้อม ผูกแขนพร้อม
คันมาได้เนาะค่ะ คันมาบ่ได้ก็
เราอยู่นำปู่สม
วัดป่าสิงห์แต่ว่าสิฝากเสีย
ตะกี้อยู่นำปู่สมเฮาแหม
เราละรดน้ำให้ปู่สมน่ะ
โอ้
กับผู้นี้ล่ะ แต่ว่า
ตัวแทนน่ะ ตัวแทนปู่สม
นี่น่ะ ผู้นำ นี่แม่ แม่นำ
แล้วเจิมรถเติมหยังก็ได้บ่ครับ
โอ้ย เจิมมื้อเช้าก็คันหนึ่ง เจิมมาหลายคันหลายร้อยคันแล้ว
ที่
โอ้ย เจิมรถ เจิมสั้น
เราเขียนตัวถ้ำตัวนั้นงามบ่
โอ้ย งามหลาย เราเขียนตัวถ้ำ
ที่
บ่ได้ตีบรรทัดก็คือดีดี ไปนั่งเบิ่ง แม่ก็ไปออกรถวาง 3 เดือนเนาะ ก็เอาเราไปเจิมอยู่พุ่นน่ะ มองชื่อพุ่น
ที่
เราเป็นลูกศิษย์ปู่สม แม่นบ่จ้า ศิษย์เอกเลยบ่
ที่
ปู่สมเราก็ไปอยู่นำปู่สม
เป
จ้า แต่ว่าผู้พระอาจารย์นี่เป็นลูกศิษย์ปู่สม
เออ ลูกศิษย์ปู่สม
เป็นลูกศิษย์
ปู่สม
ลูกศิษย์ปู่สม
เป็นลูกศิษย์ บ่แม่นเป็นนั่นเพิ่น
เป็นลูกศิษย์ ตั้งแต่กี้เราอยู่นั่น ยามคนไปรักษาอาบน้ำก็แม่นเราเป็นผู้
เออ
อาบให้
ให้ผู้นี้
อาบให้ เป็นผู้ตัวแทน
เฮ็ดบาสีจะไปอยู่นำปู่สมกับเราหั่นดิ
บัดนี้เราอยากไปปฏิบัติธรรม เราได้ขึ้นไปอยู่เขาค้อ
ค่ะ
ไปนำอาจารย์หลวงพ่อนิพา
ค่ะ
อันนั้นเราไปปฏิบัติธรรมอยู่พุ้น
โอ้
แสดงว่าเราบวชตั้งแต่บวชเณรพุ้นบ่ค่ะ
ว้าย แต่ข้าโรงเรียน
แต่ข้าโรงเรียนเนาะ
เขี้ยวมา
เลิกโรงเรียนมาจั่งซี้ ไปหาได้ละแม่ตู้ เพิ่นสิบวชพราหมณ์บ้านนั่นเด้
คือหลานมหา เดี๋ยวนี้หลานมหาก็เขี้ยวหมากดิ
หัวขวัญสิให้แม่ตู้
หลานมหาออด
เจ้าของปฏิขี่จักรยานนี่ เลิกเรียนมานะ พาแม่ตู้ไปบ้านดอนกอย บ้านใดเพิ่นบวชชีพราหมณ์
นี่เด้ผู้อันแม่ข้าม จ้ะ บ่ขาดจักเที่ย บ่ว่างจักเที่ย แม่
จ้า เป็นหลานนำบ่ค่ะ
เป็นหลาน
อ๋อ
แม่เพิ่นก็ว่าก็เมียบ่มี ขอไปแม่
ต่อโศกต่อชะตา แต่งแก้เสือเคราะห์ทุกอย่าง คุณแม่ พระอาจารย์เพิ่นรับเฮ็ดให้
เฮ็ด
ค้ำโพธิ์ค้ำให้
แต่ว่า คุณแม่ คุณแม่
ก็ยังว่าอั่นโพธิ์ปลูกใหม่ ยายก็บ่ฮู้จักเนาะ
ค่ะ
กับปู่สมล่ะพาเฮ็ด แต่กี้ยายเป็นผู้แต่งให้ปู่สม มาอยู่ดอนกอยนะ
ค่ะ
มีช่วงหนึ่งก็บ่ได้เมือเฮือน
ก็แต่งจังซี่บ่ค่ะ
ก็แต่งซี่ล่ะ
แต่งจังซี่แหล้ว
แต่งให้ปู่สมก็ได้
คันวิ่ง คันนั่นมาเพิ่นก็บอกมาจังหั้น แม่เอ้ย
บ้านนี้
แม่นี่เฮ็ดอันนั้นนี่เด้อ
ไปค้ำโพธิ์ค้ำไฮใส่ต้นโพธิ์น่ะ กะจ้าแม่นแห้งเนาะ ค้ำโพธิ์เนาะ ต้นโพธิ์ดอดตายเนี่ย ตายต้นหนึ่ง
ตายต้นหนึ่งตัวนั้น
มันต้นน้อย บ้านเฮ็ดได้
ตายต้นก็อันค้ำโพธิ์ค้ำไฮต้นนั้นน่ะ
เออ เออ ตายแล้ว
เฮ็ดให้ยายเตี้ยตอน
เฮ็ดให้ยายเตี้ยนั่นล่ะ ก็เลย
คนก็ตาย
คนก็ตาย
เด้
ต้นโพธิ์ก็ตาย
ต้นโพธิ์ก็ตาย
จ้า บาดนี้คุณแม่จ๋า สิถามแนวทางดิ บาดนี้งวดวันที่ 17 ใกล้มื้อจ่อมาแล้วดิ
ฝันดีบ่ค่ะ
ฝันดีบ่จ้าแม่
เพิ่นก็ว่าอีหยังก็ เพิ่นก็ว่า 67 บ่ 62 762 ตัวนี้นะ ผู้หนึ่งก็ว่า 67 เพิ่นก็ว่าจั่งซี้นะ ผู้เพิ่นเบิ่งน้ำมนต์ว่า แม่เบิ่งมันเป็นรูปพระ นั่งสมาธิ เป็นผู้เหาะเหินเดินอากาศกำลังไป แล้วข้ามมาไปเบิ่งบ่อีจ้อย ไปซ้ำ
เพิ่นเหาะไปแล้วเด้
เอาเชิญเพิ่น เพิ่นก็ไปแล้วเนาะแม่
หมู่บ้านเรียกเพิ่นเบิ่งบ่ว่าจักคน
โอ้ย บ่ว่าแล้วเนาะ
แม่ไปเบิ่งแล้วเห็นแต่รูปพระนั่งสมาธิ
เพิ่นมาร่วมพิธี
ตัวเลขก็มี ยังว่าซุมเพิ่นถ่ายก็ถ่ายแล้วถ่ายอีก
โอ้
เด็ก เจ้าก็สิไปนำเอาสิ
ค่ะ คุณแม่ก็บ่มีฝันเพิ่มเติมอีหยังบ่จ้า ฝันดีบ่
ฝันบ่คุณแม่ นอนอยู่วัด
ฝันก็เอาไปละบ่ได้
อันนี้บัดนี้โจมาสิให้เงิน โอ้ นี่บ่ โอ้ นี่เด้ เพิ่นความโจให้เบิ่ง
โอ้
นั่น
นี่ให้
ผู้เพิ่นซื้อ
คุณยายกวกกากออกมาแล้ว
โอ้ คุณยายได้มาแต่ไสจ้า
ก็สิได้อยู่นี่ตัว
โอ้
เพิ่นนอนอยู่นี่เด้เมื่อคืน
โอ้ คุณยายฝันบ่ค่ะ โอ้ ยายฝัน
ตัดก็ลองเบิ่ง
เผื่อมันมีโชคเนาะค่ะ
หามีโชค
คุณยายเพิ่นนอนอยู่วัด
หาโชคสร้างนำเพิ่นนี่ล่ะ
หาปู่เพิ่นโปรดเพิ่นไป
คุณยาย อย่าเข้าโทรมา คุณยายนอนอยู่พี้บ่จ้าเมื่อคืนนี่
เออ นอน
ฝันบ่จ้า
ฝันว่า
เดี๋ยวสิลอกให้เบิ่งอีกเนาะ
เอาลอกไหม ลอกไหม
เพิ่นฆ่างัวไปแล้ว เอาพูดศีลมาให้ ยายดอกบ่ได้เอานำหมู่ เพราะว่าท่านบ่ทันได้ซื้อ
ค่ะ
สินะ บาดนี้ผัวกับเมียเขาจะมาตีกัน ซัดใส่หัวเมียเนี่ย ได้แต่ไปกอด โอ้ย จังมันมึงตีลูกกูเนาะ ซั่น หัวไข่โนขึ้นเปีย ได้แต่ว่าตัวนี้ซั่นนะ
โอ้ หัวไข่
คนตีกันมันเลยมีศูนย์บ่แม่
ว่าซั่น
หัวกะห้าบ่แม่
ว่าตัว
นี่มันไข่ขึ้นมานี่มันเป็นตัวศูนย์
มันไข่ ผัวมันตี
คือความเล่าตัวละ นั่น
ผัวมันตี มันไปนั่งอิงเสาจังซี้
ค่ะ
ได้เลยไปกอดเอาหัวมันจังซี้
น้ำมันมันก็มีอยู่ คันเอาหัวลงเป็นเลข 6
ค่ะ
มันมี 6
ได้เลยว่าตัวนี้
มันจึงหนึ่งคือ
ก็ เลข 26 เลยบัดนี้ค่ะ
26
เลข 2 ก็มี เลข 7 ก็มี
มึงเพิ่นอาจารย์แม่อยู่น้ำมนต์นะ
โอ้ เห็นอยู่ในอ่างน้ำมนต์ คุณแม่ก็เลยซื้อ
6762
6762 ว่าซั่นเลขคุณแม่
โอ้ย 950 มีนำ มี 950 นำเนาะค่ะ
เลขสามตัว 950 คุณแม่บัดนี้นะ
ถืกนะแม่เนาะ
จ้า สาธุเนาะค่ะ
เออ
ถืกแล้วค่ะคุณแม่ เฮาสิเฮ็ดสิสร้างซอยพระอาจารย์เนาะค่ะ
เฮ็ดจังได๋สิบ่ถืก
จ้ะ เก็บไว้ เก็บไว้
มาซอยปู่ซอยพระอาจารย์อยู่จัง
บ่ทันให้เพิ่นเบิ่งจักคนเด้เนี่ย ซื้อแล้ว
ที่
บ่ทันเห็นเด้เนี่ย บ่ทันเห็น
บ่ทันบอก
เพิ่นลอยไป เพิ่นลอย เพิ่นลอยไปเอาแล้ว เพิ่นลอยไปเอา
เราฝันดีแล้วเลยฝาก เพราะว่าเราบ่ได้เอานำหมู่ แล้วเลยฝากไปเอา
โชคเฮาตัวสั่นเฮา
แม่ก็ว่าจะกินขี้เนี่ยนะ มันจะเป็นคือผู้ใด
บ่ทันเห็นเด้เนี่ย สองคนนี่
บ่ทันเห็นแล้ว พันตะบอกยาอยู่นี่ล่ะ
บ่ติงเคียงว่าซั่น ว่าสิอักไปเอา เพิ่นเอาก่อนจ้อยเนาะแม่เนาะ
เพิ่นเอาไปเอาก่อน
แม่ออกค่ำเนาะแม่เนาะ
แม่ออก แม่คักคัก
ตั้งแต่พุ่น
เป็นยาย
เป็นยายเนาะ
ตั้งแต่
ยายอาจารย์
ชื่อ
ถ้าค่ำบ่ค่ำตั้งแต่พัดตั้งวัดใหม่ ยังพัดไปทางใดอยู่
ตั้งวัดนี่
คันลุกขึ้นนี่แฮ่งค่ำคักเนาะแม่เนาะ
ค่ำคักเลย
อันยาคูน้อย อัน
บ่สู้แล้วเดี๋ยวนี้บ่สู้ไปไส
ยาคูน้อยเฮาน่ะอยู่
ก็บ่ได้เมีย
วัดปูพันน่ะ
ค่ะ
ครับ
วัดทง เฮ้ย
ค่ำคัก
แต่แม่นเป็นแม่ออกค่ำคักเนาะ อีแม่วัดนี่
ค่ำคัก
ว่าพวกกันยายบ่ตีว่า ตะกี้คือคักแท้ซะเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวนี้บ่คือตะกี้ซะเนาะ
ค่ำ
สุขภาพก็บ่
สุขภาพบ่แข็งแรง ขาบ่แข็งแรง
ไปขอใบตาตั้งวัดนี่ กับยาคูน้อยนะ ไปกับเพิ่นนี่ล่ะ โอ้ย อีแม่ อีแม่ก็จะเฒ่าปานนี้เนาะ
คุณยายอายุเท่าใดแล้วจ้ะตอนนี้
85
โอ้ 85
85 รู้เหรอ
แต่กับ
รู้เหรอ เพิ่นยังย่างอยู่ดี
ค่ะ ก็ยังไปไสมาไสได้เนาะค่ะเนาะ แข็งแรง
โอ้ย แม่สนอกลูกเกิดมาใหญ่รุ่น
คุณแม่เราว่าสิ เรามักตัวใด แม่ รักมักตัวใดแม่
คุณแม่มักพิเศษ
ที่สุดตัวใดแม่
แม่มักตัวใด
มักพิเศษตัวใดจ้ะ
พิเศษตัวใดคักๆ มักในใจ
โอ้ ก็ว่า 50 ล่ะ
50 นะครับ
สุดๆ พิเศษ พิเศษ 50 ว่าซั่น เดี๋ยวขีดเส้นใต้ให้กัน
ไว้จักบาท
โอ้
เพราะว่าศูนย์ เห็นคนศูนย์ เห็นคนตีหัวบ่แม่
ศูนย์
ตีหัวจนโนจนไข่
ศูนย์สำหรับมันเอียงเสา
ครับ
เมียเขาน่ะ
ครับ
มันเอียงเสา ผัวสูนวืดมา ผัวมาตีใส่นี่ หัวปัดไข่ขึ้น
ครับ
ก็ยายก็เลยว่า 50
เมียตีผัวบ่แม่
ผัวตีเมีย
โอ้ ผัวตีเมีย
เออ ผัวสูนมา มาตีหัวเมีย ยายเลยไปกอดหัว เอา ก็จังมันมึงตีลูกกูแฮงเนาะ ซั่นว่า
ก็เลยตี 950 แม่นบ่แม่
เออ ก็เลย
อุ้ย คุณแม่คือตีเลขเก่งแท้วะ
ก็เลยตี 950
950 เด้อพี่น้องครับ
เพิ่นผู้เฒ่าเด้
อันเอา 950 0550 2662 2662 เป็นลูก โอ้
เป็นเลข
เป็นเลข
เป็นเลขของคุณแม่ เห็นบ่แม่
เลขแล้วเพิ่นตีอยู่ในขันน้ำมนต์
เลขคุณแม่นี่ครับ คุณแม่
แล้วตีอยู่ขันน้ำมนต์เมื่อทำพิธีเนาะค่ะ
ตีอยู่ขันน้ำมนต์นะครับ มี 2662 กับ
ตัวมักที่สุด 50 ที่แม่ตัวเด่นเนาะ
50 05
สิได้ลงทุนไว้นำคุณแม่ตอนนี้เพื่อมีโชค
ก็บ่ทันให้ผู้ใดเห็น
บ่ทันให้ผู้ใดเห็นจักเทื่อ ลูกหลานมาให้จ้อยแม่นบ่แม่
สิมันเลย
ครับ
จก
ย่านเพิ่นเสียเงินนำ ย่านเพิ่นปันบ่คิว
ก็มันก็บ่แน่เนาะค่ะ คุณแม่ ก็ผู้ใดมักก็จั่งค่อยซื้อเนาะ ไผบ่มักก็บ่ให้เพิ่นซื้อนำเนาะค่ะ
ก็เลยบ่
จกกระเป๋าควักรถไว้คุณแม่
โอ้โห ว่า ยังจะเอาเงินให้บ่
โอ้ โอ้ 950 เด้อนะครับ คุณแม่ลาวฝันคักฝันแน่ ฝันว่าผัวกับเมียสูนให้กันตีกัน คุณแม่เลยไปกอดเอาผู้หญิง เป็นหยังคือมาตีลูกกูคักแท้ว่าติคุณแม่
เออ
ตีใส่ข้างเคียงเลยเนาะ 950 เอา ให้แม่นความคุณแม่เด้อ คุณแม่เด้อ ให้ลูกให้หลานร่ำรวยนำเด้อนะ เนี่ย นำแน่เด้อครับ คุณแม่
ให้โชคให้ลาภ
ครับ
สาธุ สาธุ จ้า
สาธุ
ได้ทุกคน